เนี่ย ก่อนที่เดินทางตัวกะ แวะกินไอติมกันครับ ไอติมจักบาท
ถ้วยละสามสิบ
อ่ารถละสิบบาทป่ะ นี่พี่น้อง
ก้อนละสิบบาท
ก้อนละสิบบาทครับไอติมครับ นี่ครับ เดี๋ยวแวะแวะกินไอติมแล้วก็เดินทางต่อครับผม แวะกินกินข้างทางครับ ไปหาต่อไปครับนี่เงินทอนสิบบาท มาครับมามากินกันครับพี่น้อง นี่ครับ ถ้วยละสามสิบก็พอซื้อดีครับผมอาหารก็คือคือยังบ้านเฮาแหละครับผมบ่บ่แพงปานใดครับ มันก็บ่บ่ปานใดครับ บ่คือคิดเด้อพี่น้อง อาหารก็พอกินครับ มากินกันแล้วเดินทางต่อครับ ไปหาต่อไปครับ บรรยากาศ ข้างทาง พี่น้องทางบรรยากาศครับโคตรเชียวเลยพี่น้อง เอ้ยแม่น้องไฟพาไปเด็ดน้อยนอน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  อากาศดีมากเลย ข้างพี่น้อง
ขวาแล้วเลี้ยวขวา
ไปครับ ทางอยู่ไปทางใดก็ไปรถ
อีกหนึ่งร้อยเมตรเลี้ยวขวา
โอ้ลงมาทางนี้วะ
เลี้ยวขวาแล้วกลับรถ
โอ้พี่น้องเบิ่งพี่น้องทางครับซับซ้อนมากเลย
ขับต่อไปอีกแปดร้อยเมตร
อ๋อ โอ้พี่น้องกังหันลมมาสั่นสิพามาเบิ่งกังหันลมมา บ่แม่นหาดสิพามาเบิ่งกังหันลมพี่น้อง อย่างหันลมเราไปไปหา โอ้ทางพี่น้องเลยคุณสุดยอดเลย เออ โอ้บรรยากาศ นี่ครับพี่น้อง โอ้ทาง ยอดเลยพี่น้องเอ้ยจุดชมวิวกังหันลม ใช่ไหมใช่จุดชมวิวกังหันลมไหม นี่ครับพี่น้องจุดชมวิวกังหันลมพี่น้อง ทางรถพี่น้องเอ้ย แม่งไปแน่นอนหลีเลยพี่น้องเอ้ยโอ้แน่นอนแน่นอนโอ้พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศครับ สุดยอดงามครับปะ งาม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  บรรยากาศงามครับงามอยู่ครับงามอยู่งามอยู่ สมอยู่ครับสมสมสม สมมากไก่อยู่พี่น้องผมมา
อีก
<laughs> นี่ครับดูครับดูวิวครับ โอ้พี่น้องสวยงามมากเลย พี่น้องสวยงามมากเลยครับผม นี่ สวยงามมากเลย นี่ครับจุดชมวิว
เลี้ยวซ้าย
ครับ โอ้ถึงแล้วนี่ครับ นี่ไง โอ้บรรยากาศพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลย สวยงามมากเลย
มาฝั่งนี้สิ
อ๋อตัว
ป้าคุณเคยเดินเลย
ไปขึ้นไป ไปดูดิ ถ่ายรูปดิ พี่น้อง สวยงามมากเลยพี่น้อง
ฟัง ฟังป้าถ่ายรูปให้
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูป น้องไปก็รีบไปไหนนี่
มันอยู่ไหน
วิวสวยงามมากเลยพี่น้อง
สามกระเป๋ากระเป๋า
น้องไปเอาดีนะ อู้พี่น้อง
เฮ้ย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  รอเลย
ตรงนั้นไงงาแสมไงเดี๋ยว พี่น้อง หาแสมนี่นะ ก็สวยอยู่นะ น้องไผ่เดี๋ยวพ่อพาไปเล่นตรงนั้น
หาแซมบออันนี้หาแซมสมัยคุณหานวลอยู่ฟังคุณ
ใช่ใช่ นี่พี่น้องจุดครับ
ไปดิไปดิ
หาด อันแม่อันนี้หาดอันหาดนี้เข้าไปไป พ่อ
ครับ
หาดนี้เข้าไปไป
ไปเดี๋ยวพ่อพาไปละจากมีเราที่พ่อพาไป
แม่ไปทุกหาดได้ไหม
ได้ได้ได้พาไปทุกหาดเลย
ใส่แว่นตาสิ
พี่น้องพาเบิ่งบรรยากาศงานบรรยากาศป้าพี่น้อง สุดยอดเลยดิพี่น้อง มองวิวดิพี่น้องนี่ครับจุดชมวิว จุดชมวิวกังหันลมบ่แม่นบ่ นี่ครับกังหันลม พี่น้องนี่พี่น้อง ไปทางนู้นไป
เดี๋ยวลองดูถ่ายให้แม่ใหม่นะถ่ายให้เห็นหาดแบบนี้นะ เบสยืนยืนยืนแบบเป็นแบบนิดนึงให้แบบให้เฟิงดู
ไปวางใต้เลย
ไม่เห็นหาดตรงนี้ไม่เห็นไปยืนตรง
เป็นไงลูกหมองนี้วิวงามปะ หมองไหนงาม โอ้พี่น้องเลย คุ้มค่าคุ้มค่าเกาะล้านนะพี่น้องเด้อ เกาะล้านเกาะล้าน
มุ่งหน้าทางตะวันออกแล้วเลี้ยวซ้าย
โอ้พี่พี่น้องมีกับวิวงาม วิวรอบๆพี่น้องวิวรอบๆ
เลี้ยวซ้าย
น้องไผ่มานี่น้องไผ่ เลยพี่น้องไง นี่แหละครับก็จะประมาณนี้นะครับผม จุดชมวิวสูงสูงสูงครับผม นี่ครับ อีพี่นี่พามาเบิง จุดชมวิวครับ นี่นะครับ จุดชมวิวครับผม นี่นะครับเพื่อได้มากก็ล่างก็อย่าลืมมาเลยครับงามสวยงามมาครับผม นี่ นี่หมึงนึงครับ ต่อไปก็ว่าสีลงไปนี่แหละครับพี่น้อง อี พี ต่อไปว่าสีไปดีนะครับ อี พี ต่อไป บรรยากาศพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลย ไปไปไป นี่นะครับก็จะประมาณนี้ ครับกังหันลม สวยงามมากครับพี่น้องเอ้ยบรรยากาศทะเลเนาะ
ที่ใส่เสื้อหน่อยไม่มีตั้ม
ไปครับผมไปกันต่อครับ อีกกี่พี่ต่อไปได้ครับผม เห็นครับบนทางลาดชัดเหมือนบนทางรถครับ ทางรถขึ้นมา ทางรถขึ้นมาครับ มึงครับพี่น้อง มึงเตี่ยดิพี่น้อง
ลูกคน
ไปพี่น้องเฮา บาย
อุ้ย
ติดตาม อี พี ต่อไป ว่าจะไปไหนต่อ ปูนปูน